ทุกคนล่าสุด AXE Thailand นะคะ เฉลย Presenter คนล่าสุดแล้วจ้า นั่นก็คือพี่ Mark Tuan ของเรานั่นเอง ไหนใครที่บ่นคิดถึงพี่มาร์คไหนใครที่บ่นคิดถึง Mark Tuan ก็คือพี่จ๋าของเราไม่ปล่อยให้เราได้คิดถึงนาน สวัสดีครับไทยแฟน Mark Tuan มาจริงไม่หลอก มาเป็น Presenter คนใหม่ให้ New AXE Fine Fragrance Collection ความหอมพรีเมียมใหม่ที่จะมาสยบความ hot ของ summer นี้ให้ cool เกินต้านถึงใจยิ่งกว่าเดิม กดติดตามแอคไว้ต้นเดือนมาเจอกัน คือต้นเดือนหน้าเจอกันเลย ก็คือพี่เขาบอกว่าเออให้กดติดตามแอคไว้ต้นเดือนหน้าเจอกัน ก็คือไม่ต้องคิดถึงนานแล้ว เพิ่งบ่นคิดถึงไปเมื่อวาน เพิ่งบ่นคิดถึงไปเมื่อเช้า เพิ่งบ่นคิดถึงไปเมื่อตอนเย็นก็คืออ่ะมาและจ้าเธอซึ่งแบบหล่อมากรูปนี้หล่อมากเกินต้านมากเกินต้านมาก โอ้โหโอ้โหเอาไง เอาไงทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องทางแอคของ Official ไว้นะคะ ก็คือ AXE Thailand นะคะทุกคนค่ะ ต้นเดือนหน้าเจอกัน อุ้ยเจอใครอะเจอพี่มาร์คแล้วไงก็กดติดตามไว้ ต้นเดือนหน้าเจอกัน โอเค